สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้า มาพอกันทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับ
แซบนัวครัวอีนางทิพย์นะครับ
โอ้
เออ ชัดเจนดีบ่
ย ชัดเจนดีป่ะถามพี่น้องชัดเจนดีป่ะคะเสียงมือนี่มือนี่อาจสิ
แหล่แหน่จักหน่อย <chuckles>
ค่ำเลยยังไงเพราะว่าใส่กล่องใหญ่ทายพี่น้องจ้าวันนี้นะคะ ตามคำเรียกร้องของพี่ดอมเช่นเดิมนะคะเพราะว่าเพิ่นสิอยู่อีกบ่กี่มื้อเพิ่นอยากเล่นพี่น้องจ้า
ครับผม
พรุ่งนี้
อืม
อืมวันนี้เรามาโชว์อะไรคะ
กินมาม่าเผ็ดครับนี่
ไหนของหนู
นี่ของผมเป็นห่อสีดำนะคะ
ถูกทางบ่ล่ะ
ของ
ธรรมดา
ของแม่ทิพย์เป็น
<chuckles> มันปีนท้องตั่ว <chuckles>
เป็นปิ่นทองบ่
บอครับ
โอ้ย <chuckles>
<laughs> ของแม่ทิพย์เป็นสีแดงนะคะคูณสองนะคะ
คูณสองนะ
อืม
มามือนี้มีอีหยังมาตีพี่น้อง
มื้อนี้ผมสิเป็นกรรมการ
อืม อืม
อ่า สิมี สลากกินแบ่ง
<laughs>
ผู้ใดจับถูกหยังก็เฮ็ดตามคำบอกอยู่ในสลากอันนี้เด้อครับผม
อืม โอเค
เอา
มาถามถามก่อนว่า
ถาม อ่า ถามเบิ่งมันเป็นจั่งใด
วันนี้ความพร้อมเป็นยังไงบ้าง กี่ เปอร์เซ็นต์
Are you ready จักเปอร์เซ็นต์
ประมาณกลางๆแล้วครับยี่สิบก็พอ
ยี่สิบ แสดงว่าเต็มสี่สิบกลางๆ
<laughs> โอเคมาถ้างั้นเราก็เริ่มใส่ซอสกันได้เลย
สลุยใส่อันนี้ก่อนครับ
อ่า
เอาใส่อันนี้ตัวแล้วก็คนแล้วเราจะเอานั้นราดตัวลูก
ไม่ใช่
เบื้องต้นให้ใส่ซอสของมาม่าไปก่อน
อืมซอสมาม่าไปก่อนนะคะ
ไม่ไม่ ตามใจคนที่คนแก่
อืม บัดนี้จั่ง จั่งสิเป็นจั่งใดก็ท่าติดตามอยู่ในสลากนั้นเด้อครับผม
อืม
พี่น้อง ใช่ไหมอาซี อาซีก็เป็นกรรมการใช่ไหม
ใส่ในนี้หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ
อาซีก็เป็นกรรมการใช่ไหม ใช่ไหม
แล้วก็คนก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า
ไม่เห็นมีใครเลย
ใส่แหมใส่แหม ซ่าเด้ ซ่าเด้ อาซีด่าเด้นี่
อืม
ใส่เลย แล้วใส่ ใส่ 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 ใส่เลยนี่
โอ้บ่ได้กินโดนเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่
คูณสองนี่บ่
แม่น
โอ้ น้องดอมก็กินเผ็ดคือกันตัวนี้
เผ็ดพี่น้อง
มื้อนั้นแบบ
ธรรมดานะครับ
กินเผ็ด
ธรรมดาแม่นบ่
ธรรมดา
ใช่
คลิปที่แล้วนะ
อืม คลิปที่แล้วก็ก็แบบเผ็ดเหมือนกัน
อันนี้
แต่ว่ามันเป็นเส้นสีขาว มันจะออกหวานๆเนาะ
เอ้า
อุ้ย
ไฟข้อยคือมอด
อืม
นี่ครับเฮ้ยแม่ทิพย์ดึงให้หนูหน่อยครับ
ดึงอะไรครับ
อันนี้ไม่เป็นตะกินเลย
ทำไมคะ
เกลือ
น่ากลัว <laughs> อ่ะเอาใส่ในถุง โอเค มา
ยังไม่คนเลยแม่ทิพย์คนให้หนูหน่อยหนูกลัวมันโดนตาหนู
นี่เขาทำอย่างนี้ โอเค
อืม
you know
No Are you okay แม่จริงหนูคนบ่ได้
มาพี่น้อง โอเคโอเค เดี๋ยวแม่ทำให้ โอ้
แดงจัดเลยแม่
เดี๋ยวเรากินไปก่อนนะคะ พี่น้องกินไปก่อนสักระยะหนึ่งเขาจังมาจับฉลาก
โอ้ จับคน
เอาสิจับก่อนเลยติ
ยัง
บ่บ่บ่เดี๋ยวลองชิม
ทำไมของหนูแดงกว่าไม่ทีบอก
ลองชิมก่อน
ไม่ได้ขี้โกงหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้ขี้โกงหรือเปล่า
ทำไมของหนูแดงกว่าไม่ทีบอก
ไม่รู้อ่ะ เอออะ
คุณแม่ดีมากกี่กง
โอเค แม่ขี้โกงยังไงก็ทำแต่ละจานของตัวเองก็ต่างคนต่างทำแล้ว
เฮ้
เอามีไผขี้โกงกันคอร์รัปชันอยู่บ่
<laughs> ว้ามาพี่น้องอะมา Are you ready?
อ่า
Yes.
โอเคมาพี่น้อง ลุย
อ่ากินก่อน
บอลุยได้บอมา
เอามาลุยเดี๋ยววะเอาลองกินมันก่อนพี่น้องจ้ามา
เดี๋ยวพี่มาร์คจะเป็นคนอ่านให้นะ
ใส่เดียว
โอเค
แม่หนูอ่านเองได้ไหม
โอเคพี่ดอมอ่านเอง
เอาแค่นี้ก็พอเดี๋ยวหนูตายแล้ว
อ่านออกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อืม
เอาเบิ่งเอาคือไอล่ะวางวางวางกินหรือเปล่าลูกให้กำลังใจ
อืม อร่อย
จริง
อืมอร่อย
อืม
เส้นมันนุ่มพี่น้องแซ่บที่ว่าเปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบกับอ่ามาม่าเผ็ดอ่าอะไรนะปีศาจนะเส้นที่ชอบเส้นแบบนี้มากกว่าอันนั้นมันสีมันสีจังไหนล่ะมันจะ
อร่อย ประมาณอ่อนนิดนึง
อืมอะไรอ่อน
นุ่มๆนิดนึง
อืมใช่มันจะใหญ่
จับสลัด
ให้ใครก่อนจับเลยล่ะ
เอาละบ่ เอาละบ่
ยิ่งจุดดีกว่า
วางดีๆมันจะนั่นเอายิงฉุบเหรอ
ครับ
เอาเป่ายิงฉุบก่อน
เพราะว่าใครจะได้จับ
เอายิงฉุบชุบอ้าเอาแม่เอาคนแพ้จับ
<laughs>
ว้าวเย้
<laughs> คนแพ้จับยกให้พี่น้องดูด้วยยกแก้ว
อันนี้เปล่า
โอ้เสียวแม่ จับทีไรหนูได้ของไม่ดีเลยกรรมการอ่านให้แน่
เอาอ่านว่างเด้ปานนี้สิเปิดอ่านเอาได้ล่ะให้อีกคนกินนะครับ
โอ้ย
ให้คนกินอะไรอ่ะ
ให้อีกคนกินอะไรก็ได้
ที่เจ้าของจับเลือกเหรอ
ที่ที่ที่คนจับเลือกได้เห็น
อันนี้คำใหญ่ๆครับ
อ่าโอเค
คำใหญ่ที่สุดในโลกเลย
เอาสีโซ่กันสีโซ่กันจึดโอเค
อืม
ขอให้แพ้ตลอดชาติเถอะ
เออตัวเองจับถูกก็เฉยเหรอ
กินนิดหน่อย
อืม
บ่แม่นมันบ่ทันได้คนติ
อืม
<laughs> เขย่าเขย่า
หนูเขย่าแล้ว
อืม
มีลิ้นพร้อมพี่น้อง
อืม
<laughs> เอาคือกินละบัดนี้ผู้อื่นคือเขาก็กินเอาบัดนี้
อืม มาเอายิงฉุบเย้
หนู
ตัวเองแพ้ตัวเองจับไงรอบที่แล้วตัวเองก็แพ้ใช่ไหม
แผลจับแผลจับ
ใส่แล้ว
<laughs> กำลังงงกำลังงง
ร่างงงคือกันจริงๆคนชนะต้องได้มีสิทธิ์เอาว่าเบิ่ง
อืม อุ้ยทำไมโชคดีจังเลย
อะไรอ่ะ ปูอาร์ต
ปูอัด
แบบไม่ใส่
อ่า
เออปูอัดแบบไม่ใส่เอาปูอัดโชว์พี่น้องด้วย
โอเค ปูอัดนะครับพี่น้องในกล่องมันบ่ชัดบ่เห็นปานใด
อืม
อืม นี่ปูอัด
อืม
อันนี้ช่วยนะครับช่วย
หืม
บวชช่วย
ปูอัดช่วยช่วยอะไร
ครับ ช่วยขายเผ็ด
เหรอ
ครับ
อืม
สุดยอดเลย
โอเค มาเหลืออยู่อีกห้าอู้พี่น้องเหลืออีกห้า
น่าจะชนะ
อืม
มากินพุละคำซะก่อนจะอับอีก
ต่อ
ตัวเองแพ้
ไม่หนูแพ้จะถูกแล้ว
ตัวเองก็จับไง
ไม่หนูแพ้หนูแพ้ชนะ
เอา
หนูก็แพ้หนูก็
แพ้ก็ต้องจับไง
แพ้จับไงตัวเองแพ้แม่สามตาแล้ว
นี่ โอ้ยังแจ๋ว
เอาอ่านเบิ้ง อ่านสิ
อ่าน อ่านแล้วอ่านเอง
อ่านว่าอะไร
เขาเรียกว่า ความความโชคร้ายมากับความโชคดี ให้อีกคนกิน
โอ้เย่แจ๋ว
ให้กินอะไร
ว่าก็คือโดนแต่
เอาเลยครับกรรมการฉีกทิ้ง
เอา ให้คนกินอะไร
ให้คือคนเทนี้ใส่แล้วก็กินครับ
มันเหล่นแม่มันอีหลีพี่น้องให้ให้เท่อันนี้ใส่อีกก้อนแล้วก็กิน โอเค เดี๋ยวให้แม่กินก่อนจึงค่อยกิน โอ้ my god
สบาย
ที่ใส่แค่ไหนล่ะ
เยอะ
เทแล้วเทแล้ว
เทแล้วครับ
เผ็ดด้วยนี่ เผ็ดอยู่ด้วยพี่น้องจ๋า
อันนี้แบบธรรมดาครับ
อะไรวะ ของโชคดีมันหมดไปแล้วนี่
ใช่ครับมันหมดไปแล้วเหลือแต่ของโชคร้าย
อืม
เต็มต่อเลย นักโชคดีจริงๆบอกแล้วให้ขอให้แพ้ทุกตา มันจริงๆจังๆ
อืม อืม เผ็ดแต่อร่อย แซ่บพี่น้องจ๋ามาเด้อมากินน้ำดีพี่น้อง กินกินก่อนกินก่อน
ครับ
คำใหญ่ๆนะ แมงวันก็มาลักกินปวดก่อน คำใหญ่ๆ
ไม่มีใครจับได้ปวดเลย
อ่ะก็ตัวเองจับได้ปูอัดไง
ก็ได้แค่หนึ่งชิ้นน่ะ
<laughs> มันอย่างเดียว
ถ้ามันมีถึงสิบอันก็ยังดีนะ
<laughs> เขาบอกไม่ได้บอกว่ากินกี่อันนี่เขาบอกว่ากินกี่อันก็ได้ไม่ใช่เหรอไม่ได้บอกว่าต้องกินอันเดียว
พี่ดอมก็บ่เผ็ดว่ะ
พร้อมหรือยัง
เฮ้ยมีแล้วมามาบิ้ว
อุ้ย
ถืออย่างเนาะ
ป่วยอะ
ผู้อัดบอกวาซาบิ
ปูอัดบวกวาซาบิ
ของชอบแม่เขาโชคดีด้วยนี่
โอ๊ย
กินจักอันก็ได้เด้
บ่ได้ ชิม
วาซาบิ
ไม่ได้ระบุ
ระบบคำนะ
อืม
กินอีกไหม
เสียบ
อร่อย อืม
พอหนูคำเดียวหนูก็ยิงฉุกแล้ว ไม่เหลือ
คำใหญ่ๆเอาคำใหญ่ๆ
เหลือสามนัด
อืมระวังเบ้าตานะลูก อหย่างเนาะ ว่ามันสิได้โชคดีอีกบ่ มันเหลืออยู่ซ้ำนี่นะ
อุ้ยทำไมเหลือแค่นี้อ่ะบีอุ้ย
ถ้าได้น้ำก็ยังมีนะครับได้นมด้วย อะไร
เพิ่มซอส
ไหนเอามาดู เอามาดู
เงาซอสพี่น้องดู
ไหน นี่นะครับ
อะไรเหรอครับ
เพิ่มซอสครับผม
แม่ใส่ให้ ไอ้
นั่น
แล้วไม่เป็นไรเอาให้ยืมก่อน
ของครับ
ไปไปพี่เดินไปเอาให้หน่อย โอ้ยคือใส่กางเกงทำไมเช็ดกางเกงเอาสิ ใส่เหมือนเท่าแม่แม่เบิ้งไม่สิเปิด
แม่ใส่เท่าไหนครับ
แม่ โอเคพอแล้วพอแล้ว โอเค เฮ้ย
ขอโทษครับ
เฮ้ย คนคนคนอืม พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว
น่าจะอร่อยขึ้นนะครับ
นี่ อันคนมันอยู่ตรงนี้อันซอสอยู่ตรงนี้ เบิ้งแม่สิหมุนให้ อืม
ของแม่ทิพย์ไปเลยครับ
โอเคโอเค เอาเลยค่ะปาก
น่าดุ้งจริง
โอ้ยคำน้อยเกิน
อืม
อีกเลยอีกกินกินกินให้มันหมด <laughs> พี่ดอมตะเกียบมันจะหก มันหายไปใส่หมดเหรอ
เดี๋ยวใจเย็นๆคุยกับคุณผู้ชมก่อน
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
นี่ยังอ่ะ
เย้ เค็มเค็ม
<laughs>
เผ็ดดิบ่
ครับ
เอา
เฮ้ย
ความโชคร้าย
เอาเราเบิร์ดได้นี่
เกิดอะไรขึ้น ฮะเรายิงจุบไอ้
เออ
อุ้ย
มันเหลือแต่แนวที่ดีตัวนี้
นมเปรี้ยว นมเปรี้ยว
อันเดียวน่าจะเป็นน้ำ
ไหนมาดู นี่นะครับนมเปรี้ยวนะครับผม
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวนะครับผม
อืม เอาคำใหญ่ๆมันจะขี้โกงกัน
ใหญ่
มา ตาสุดท้ายแล้วพี่น้อง
เอาทุกไทย อืมพอดีเวลาโอ้ยพอดีคักเวลา
กินไปก่อนกินไปก่อน กินให้แม่เท่าแม่ค่อยเป่ายิ่งฉุบ
<laughs> อยู่หิมปากนะลูกทำไมมันแดงจึงเขิงอย่างนั้นน่ะ กัดได้บ่ล่ะมันเป็นหลอดเขียวว่างพอดีติ
โอ๊ย
ยัง
ไม่
เป็นไร
ไม่ชอบ
ไอ้ยิงจุบจุบ จุบจุบ อ๋อมันอยากมันอยากแพ้ เหลืออันเดียวก็เหลืออะไรล่ะพี่น้อง มันอยากแพ้
คอยได้น้ำ
แจ็คพอตเพิ่น
ขอให้ได้นะ
อะไรอ่ะ อะไร
อ่านให้พี่น้องดู เร็วๆนักข่าวมาน้ำเปล่า
อ่านว่าอะไร น้ำเปล่าแปลว่าน้ำเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
เอาเร็วๆมามามาพี่น้อง
โอเค วางวางวางไม่เอาลูกไม่เอา
โอเค ยินอีก
ขอบคุณพี่น้องก่อนเด้อ
เออ โอเคพี่น้องจ๋าคลิปนี้
ครับผม
มาบ่ได้แกล้งนิดหน่อยได้พี่น้องจ๋า
เพิ่นอยากเฮ็ด
โต เพิ่นอยากเฮ็ดพี่น้องเอาความห้าความ
ตามคำขอของแม่ทิพย์ครับ
ขอตามของขอตัวเองซะดอก <laughs> ย้อนให้แม่เผ็ดบ่เผ็ดบ่แซ่บบ่
โอเคครับผมเห็นไหม ไม่หาวลูกไม่หาว
หาที่สุด
อืม
ลุงลุงลุง
กินนี่ก่อน กินนี่ก่อนพี่น้องกินนี่ก่อนจะหมดละอย่าเพิ่งยังไม่หมดเลยแดงกิน มาม่าก่อนขี้โกงขี้โกงปรับแพ้ปรับแพ้
หนูไม่ได้ขี้โกง
อืมอืม
ต้องซ้อนหนึ่งก็ไม่ไหวแล้ว
อีกคำหนึ่งจะลาพี่น้อง
เฮ้ยเร็ว
<laughs> โอเค ลาพี่น้องก่อน โอเคจ้าพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ จะ โอเคบอเกมนี่ เกมนี้กับเกมที่แล้วอันไหนสุดยอด
อันนี้ครับ เกมนี้ครับ
<laughs> เพชรอีลีพี่น้องจ้าเพชรอีลีขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจ้าพี่น้องจ้าไว้พอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เข้มเข้ม